สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอุโมงค์ผันน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีระยะทางกว่า สี่สิบเก้า กิโลเมตร นี่คือหนึ่งในเมกะโปรเจกต์สำคัญของประเทศไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาทรัพยากรน้ำในภาคเหนือ โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และลำพูน ที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างหนักในหลายปีที่ผ่านมา เชียงใหม่ไม่ได้เป็นเพียงเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมระดับโลก ด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติอันงดงาม และวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ แต่ยังเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคเหนือ ด้วยจำนวนผู้มาเยือนกว่า หก ล้านคนต่อปี เมืองนี้ต้องเผชิญกับปัญหาในการจัดการทรัพยากรน้ำที่เพียงพอ ทั้งสำหรับประชากรในท้องถิ่น การเกษตรและภาคการท่องเที่ยว อุโมงค์ผันน้ำแห่งนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อเป็นคำตอบของปัญหา โครงการนี้จะช่วยเปลี่ยนเส้นทางน้ำส่วนเกินในลำน้ำแม่แตงไปยังเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล และต่อไปยังเขื่อนแม่กวงอุดมธารา ซึ่งเป็นแหล่งเก็บน้ำสำคัญของภาคเหนือ นอกจากความยาวที่น่าทึ่งแล้ว ยังใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการก่อสร้าง เช่นเครื่องเจาะอุโมงค์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำ มาร่วมติดตามเรื่องราวของโครงการสำคัญนี้ ว่าจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตผู้คน และเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อย่างไร จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกแล้ว ยังถือเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคเหนือที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามากว่า หก ล้านคนต่อปี รายได้ที่เกิดจากการท่องเที่ยวมากถึง สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท เป็นแรงผลักดันสำคัญให้เมืองนี้ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านการเกษตร การโรงแรม และภาคอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามการเติบโตที่รวดเร็วนี้ได้นำมาซึ่งปัญหาที่สำคัญ คือการขาดแคลนน้ำ โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กวง ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการทั้งด้านอุปโภคบริโภคและการเกษตร ข้อมูลจากกรมชลประทานระบุว่า ปัจจุบันลุ่มน้ำแม่กวงมีการขาดแคลนน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี และคาดการณ์ว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ความต้องการน้ำจะเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยแปดสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ทำให้การขาดแคลนน้ำเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี เพื่อแก้ไขปัญหานี้ รัฐบาลจึงได้ริเริ่มโครงการอุโมงค์ผันน้ำ เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำสำรองให้กับเขื่อนแม่กวงอุดมธารา โครงการนี้จะช่วยผันน้ำจากลำน้ำแม่แตง ซึ่งมีน้ำส่วนเกินในฤดูฝน ไปยังเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล และส่งต่อไปยังเขื่อนแม่กวงอุดมธาราด้วยระบบการจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ โครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในปัจจุบัน แต่ยังเตรียมพร้อมรับมือกับความต้องการน้ำในอนาคตอย่างยั่งยืน ถือเป็นก้าวสำคัญในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศไทย โครงการอุโมงค์ผันน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ด้วยระยะทางกว่า สี่สิบเก้า กิโลเมตร เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มีเป้าหมายสำคัญในการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำแม่กวง และบริเวณใกล้เคียง โดยโครงการนี้แบ่งการก่อสร้างออกเป็นสองช่วงหลัก โดยช่วงที่หนึ่งจะเป็นการผันน้ำจากลำน้ำแม่แตงไปยังอ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชล มีระยะทาง ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตร ใช้เทคโนโลยีขุดเจาะอุโมงค์ด้วยเครื่อง Tunnel Boring Machine หรือว่า TBM ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่ทันสมัยและแม่นยำ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของอุโมงค์อยู่ที่ สี่ เมตร อุโมงค์ในช่วงนี้จะช่วยผันน้ำได้สูงสุดที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี และช่วงที่สองเป็นการส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชล ไปยังอ่างเก็บน้ำแม่กวงอุดมธารา ในส่วนนี้อุโมงค์จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ สี่จุดสอง เมตร และสามารถส่งน้ำเฉลี่ยได้ปีละ สี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร รวมปริมาณน้ำที่สามารถผันได้ในทั้งสองช่วงคือเฉลี่ยปีละ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร โดยน้ำที่ผันมานี้จะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำสำรองในเขื่อนแม่กวงอุดมธารา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับการเกษตร การอุปโภคบริโภค และการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กวง นอกจากนี้การก่อสร้างโครงการยังใช้งบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยเริ่มต้นการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และเมื่อโครงการสำเร็จจะสามารถเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกในฤดูแล้งได้จาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่เป็น เจ็ดหมื่นหกพัน ไร่ หรือเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โครงการนี้จึงเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จด้านวิศวกรรม ที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคง ด้านการบริหารจัดการน้ำของประเทศไทย เมื่อโครงการอุโมงค์ผันน้ำยาว สี่สิบเก้า กิโลเมตรนี้เสร็จสมบูรณ์ จะนำมาซึ่งประโยชน์มหาศาลที่ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมในภาคเหนือ โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มแม่น้ำแม่กวงและพื้นที่ใกล้เคียง โครงการนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพในหลายด้าน โดยในด้านการเกษตรจะเพิ่มปริมาณน้ำสำรองในเขื่อนแม่กวงอุดมธารา ทำให้ขยายพื้นที่เพาะปลูกในฤดูแล้งจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่เป็น เจ็ดหมื่นหกพัน ไร่ หรือเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรจะมีน้ำเพียงพอส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน ทางด้านการอุปโภคบริโภค น้ำจากโครงการจะรองรับความต้องการของประชาชน และนักท่องเที่ยวในเชียงใหม่และลำพูน ช่วยสร้างความมั่นคงด้านน้ำและสนับสนุนเศรษฐกิจในท้องถิ่น ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ปริมาณน้ำที่เพียงพอจะช่วยผลักดันอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และธุรกิจโรงแรมในเชียงใหม่และลำพูน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของภาคเหนือ ด้านการจัดการน้ำท่วมและภัยแล้ง โครงการนี้จะลดความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมในฤดูฝน ด้วยการผันน้ำส่วนเกินไปยังเขื่อนต่างๆ และช่วยเพิ่มน้ำสำรองในฤดูแล้ง ลดปัญหาภัยแล้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการน้ำที่ดีช่วยลดการแย่งชิงทรัพยากรน้ำและลดผลกระทบจากภัยแล้ง พร้อมสร้างสมดุลในการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน แม้โครงการอุโมงค์ผันน้ำยาว สี่สิบเก้า กิโลเมตรนี้ จะเป็นก้าวสำคัญของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในประเทศไทย แต่ระหว่างทางก็มีความท้าทายที่ต้องเผชิญและแก้ไขอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในอุปสรรคที่สำคัญคือการขุดเจาะอุโมงค์ผ่านภูมิประเทศที่ซับซ้อน เช่นชั้นหินแข็งและพื้นที่ที่มีน้ำใต้ดิน ทำให้การก่อสร้างต้องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างเครื่องเจาะอุโมงค์ เพื่อเพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัย นอกจากนี้โครงการยังต้องเผชิญกับปัญหาด้านความปลอดภัยของบุคลากรในพื้นที่ก่อสร้าง โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่น่าเศร้า เช่นอุโมงค์ถล่มในระหว่างการสำรวจธรณีวิทยา ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตสองราย ความสูญเสียนี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญในการยกระดับมาตรการความปลอดภัยในไซต์งาน อีกปัญหาคือสภาพอากาศ โดยเฉพาะในฤดูฝนที่มักเกิดน้ำป่าไหลหลาก ส่งผลให้การดำเนินการล่าช้าในบางช่วง การจัดการกับปัจจัยที่ไม่คาดคิด เช่นน้ำท่วมพื้นที่ก่อสร้าง ถือเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนล่วงหน้าอย่างรัดกุม อย่างไรก็ตามความสำเร็จในการเดินหน้าโครงการมาถึงปัจจุบันกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สะท้อนให้เห็นถึงการจัดการปัญหาอย่างเป็นระบบ ด้วยการนำระบบสคาด้าสำหรับควบคุมและเก็บข้อมูล มาใช้ควบคุมการส่งน้ำ การตรวจวัดปริมาณน้ำในเขื่อนและติดตามข้อมูลน้ำฝน บทเรียนที่ได้จากโครงการนี้ไม่เพียงช่วยปรับปรุงการบริหารจัดการในอนาคต แต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในประเทศไทย โครงการนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายก็ตาม นี่คือหนึ่งในเมกะโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตของคนในพื้นที่ และเสริมสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับภาคเหนือ โครงการอุโมงค์ผันน้ำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงสร้างพื้นฐาน แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สะท้อนถึงอนาคตที่ยั่งยืนของประเทศ มาร่วมกันติดตามความสำเร็จนี้ไปพร้อมกัน ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ